สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำทอดมันกุ้ง สูตรนี้อร่อยกรอบนอกนุ่มใน ทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ ใครจะทำกินเอง หรือว่าจะทำขาย ก็สามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลยค่ะ
บ้านเราสตอรี่
เริ่มทำกันได้เลยนะคะ ให้เราเตรียมกะละมังมา ใส่เนื้อกุ้งขาวสับลงไป สองร้อย กรัม ตามด้วยรากผักชีซอยหนึ่งราก ไข่ไก่หนึ่งฟอง พริกไทยป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เกลือป่น หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา น้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าขยำขยำให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันได้แบบนี้แล้ว ให้เราใส่มันหมูแข็งสับละเอียดลงไป หนึ่งร้อย กรัม ขยำต่อนะคะ แล้วก็ให้เราใส่แป้งข้าวโพดตามลงไป สอง ช้อนโต๊ะ ส่วนประกอบมีแค่นี้ค่ะ ขยำคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะขยำนวดนวดไปเรื่อยๆ พร้อมกับการตีนะคะ เนี่ยค่ะ ตีไปได้เลยค่ะ สักประมาณ สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งได้เลย เพราะว่าการตีเนี้ยมันจะช่วยให้เนื้อทอดมันกุ้งของเราเนี่ยมีความเหนียวเด้งค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ให้เราพักไว้นอกตู้เย็นเป็นเวลา ยี่สิบ นาที หรือว่าใครจะพักไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะ พอครบเวลาแล้วก็ให้เรานำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังค่ะ นี่นะคะ หยิบลงมาใส่ทีละลูก หนึ่งลูกก็ใหญ่พอสมควรค่ะ เท่ากับลูกชิ้นจัมโบ้เลยนะคะ วางลงไปแล้วคลุกจากที่เป็นลูกกลมๆก่อน แล้วเราก็ตบลงไปให้แบนๆนะคะ ทีนี้เจาะรูเลยค่ะ เจาะรูตรงกลาง ก็จะได้เหมือนกับโดนัทเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้หกชิ้น นำไปทอดได้เลย ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการทอด เทน้ำมันใส่ลงไปเยอะๆค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ลงทอดได้เลย หย่อนใส่ลงไปทีละชิ้นค่ะ เราจะทอดให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน ระวังเรื่องไฟด้วยนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาด มิเช่นนั้นเกล็ดขนมปังเนี่ยจะไหม้เสียก่อน คนได้เล็กน้อยนะคะ อย่าคนแรง ถ้าเราคนแรงเนี่ยเดี๋ยวเกล็ดขนมปังเขาจะหลุด ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน พอสุกเหลืองทั้งสองด้านแบบนี้แล้ว ตักขึ้นพักไว้ในกระชอนให้สะเด็ดน้ำมัน นี่นะคะ หน้าตาน่ากินค่ะ นำมาจัดลงจานนะคะ ที่หัวจานวีก็แต่งด้วยสลัดผักค่ะ ทานเข้ากันดีนะคะ ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยก็จะใช้เป็นน้ำจิ้มบ๊วย อันนี้แต่งหน้าด้วยผักชีไทยหนึ่งยอดค่ะ หน้าตาจานนี้ก็จะดูสวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ กรอบนอกนุ่มใน จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยค่ะ อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดู รับรองว่ารสชาติเนี่ย อร่อยมากๆเลย ทำกินได้ ทำขายดี วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ